การซ่อมสปอยเลอร์พลาสติกแตกนะครับผม
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของเรานะครับ
เราก็มาเริ่มด้วยจากการจัดทรงพลาสติกนะครับ แล้วก็ใช้ปืนลวดร้อนนะครับผมในการเชื่อมพลาสติกแตกให้มันต่อกันนะครับ เมื่อเราเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำลูกหมูหินเจียนะครับ มาตัดขามันออกนะครับ แล้วก็เจียให้มันเรียบเนียนนะครับผม ต่อไปก็ขัดกระดาษทรายแล้วก็โป๊ด้วยสีโป๊ครับผม โป๊สีโป๊ให้เต็มให้เนียนนะครับ จากเราโป๊สีโป๊เสร็จเรียบร้อยให้เต็ม ไม่ให้เป็นหลุมนะครับ โป๊เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการขัดออกเพื่อให้ได้ระนาบนะครับ ที่สวยงามเรียบเนียนนะครับผม อันนี้เลยก็โป๊ไปเรื่อยๆครับ โป๊จนกว่าจะเต็มครับหลายๆรอบครับผม เสร็จแล้วเราก็มาขัดครับ ขัดให้มันเรียบเนียนกลืนไปกับสปอยเลอร์เดิมนะครับผม อย่าให้มันเป็นหลุมหรือสูงกว่านะครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
นะครับ โป๊ขัดเสร็จแล้วต่อไปก็ตีสีพื้นเสร็จแล้วก็เรามาเก็บรอยอีกรอบนึงนะครับ พวกตามดพวกอะไรเล็กๆครับผมเราก็จะมาโป๊แล้วก็ขัดอีกรอบนึงให้มันเนียนไม่ให้มีรูนะครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็มาพ่นสีจริงแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ก็คือเสร็จงานแล้วครับผมสปอยเลอร์ซ่อมเสร็จเรียบร้อยครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
อย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube TikTok Instagram และ Facebook นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ